เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนต์ของการ์ดประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งการ์ดประจำสัปดาห์นี้มีชื่อว่า อีโวเกลด้า นะครับผมก็คือง่ายๆนะก็คือเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้าเนี่ยแหละนะครับผมก็เอาตามตรงนะ skill ผมไปอ่านละ คืออะไร <laughs> skill คือเหมือนแบบมึงไปก๊อปอะคือแบบเหมือนไปก๊อปนาเดียมาแบบทั้งดุ้นเลยคือก๊อปไม่ว่านะแต่มันเปลี่ยนสีด้วยเออเปลี่ยนแบบเปลี่ยนยกดุ้นเลยแบบเปลี่ยนยกทั้งชุดอะคือเปลี่ยนยกชุดเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคือเปลี่ยนยกชุดนะที่นี่แม่งเป็นอะไรที่ถือว่าโคตรแบบ โคตรเจ็บเลยว่าได้นะครับผมโอเคแล้วก็คือการจัดการ์ดวางตัวละครคือมันก็แย่แล้วนะคือแบบเอิม น่าจะทำแบบให้มันสวยๆกว่านี้เลยว่าได้เนาะเออนี่คือแบบมาเจออย่างนี้ปุ๊บอ่ะโอเคกูเตรียมตัวแบบ ถอนหายใจได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่า skill ของ อีโวเกลด้า ณที่นี้คืออะไรคือทำไมผมถึงถอนหายใจแล้วคุณจะรู้ว่าคือผมถอนหายใจเพราะ skill แม่งแบบ คือมัน basic basic แบบ basic สุดๆเลยเออ basic เลยว่าได้นะครับผมโอเคส่วน skill ของ อีโวเกลด้า นะครับผมความสามารถพิเศษคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างในเงาแลนด์มาร์คของฉันเมื่อตกร่างเงาของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายตรงข้ามเมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเท่าแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันเนี่ย คือ คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นบอลทองเนาะบันดิน นะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายร่างเงาของฉันแบบสุ่มทันทีก็คือ มันคือนาเดีย เออมันคือนาเดียแบบเป็นนาเดียแบบเวอร์ชั่นสุดๆเลยว่าได้นะครับผม มันเป็นเวอร์ชันอัปเกรดอะ <laughs> เออเอาตรงๆมันเป็นเวอร์ชันอัปเกรดอะแล้วคือผมไปไปมามาปุ๊บเออก็เออเออเลยแบบเออนี่เหรอนาเดียอัปเกรด แบบเออเริ่มแบบเริ่มจะไม่โอเคเลยว่าได้นะครับผมโอเคต่อไปวิธีการหาวิธีการหานี้ก็คือให้คุณใช้กุญแจในการสุ่มนะครับผมเพื่อตามล่าวัตถุดิบโดยวัตถุดิบณที่นี้จะมีตั้งแต่ให้สะสมนะครับผมเกลด้านะครับผมก็คือให้สะสมนี่ครับผม ที่ประดับผมของเกลด้าสีเหลืองสองอันสะสมผ้าพันคอของเกลด้าสองอันแล้วสะสมเสื้อของเกลด้าสองอันซึ่ง เพื่อแลกหมีสีน้ำตาลหนึ่งใบ แล้วก็สักคุณสะสมเกลด้าครบห้าใบ เอ้ยไม่ใช่สะสมหมี ห้าใบเพื่อแลกเกลด้า อีโวเกลด้าทันทีแต่แนะนำนะคือถ้าเป็นผมนะ ผมว่า ไม่เอามาแลกอีโวอัตลันดีกว่าไหมเออเอาจริงๆคือเอามาแลกอีโวอัตลันอ่ะยังแบบยังพอมีประโยชน์นะเออว่าได้นะครับผมก็สะสมมีสามใบเพื่อแลกนาเดียสี่ใบเพื่อสะสมแลกไว้นาเดียห้าใบสะสมอีโวซุยชิกับอีโวอัสซันผมว่าอีโวอัสซันอ่ะ ยังมีประโยชน์ตั้งเยอะเลยนะครับผมคือมันยังมีประโยชน์ดีกว่าด้วยซ้ำอ่ะเออเอาจริงๆนะครับผมโอเคก็ ดูจากทรงละ ถ้าทางน่าจะเป็นอีเวนท์ที่ถือว่า หินอยู่นะ เออ น่าจะเป็นอีเวนท์ที่หินอยู่ เพราะว่าคุณต้องสุ่มจากกุญแจ ถ้าเกิดคุณดวงดีก็คือได้ไปเลย แต่ว่า แนะนำนะ ไม่ต้องทำอีเวนต์นี้ เอาจริงๆ ไม่ต้องทำ ผ่านไปเลยว่าได้ครับผม คือเป็นการ เป็น skill ที่ถือว่ามึงโคตรยำอ่ะ คือแบบมึงโคตรยำอ่ะ ยำแบบยำสุดๆเลยว่าได้นะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้บอกเลย ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> เอาตรงๆนะครับผม โอเค ซึ่งผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรอ่อนละ โคตรแบบโคตร โคตรสุดๆเลย